สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ถ้า ตั้งคำถาม ว่าตกลงเนี่ยประชาธิปไตยควรจะเป็นของใคร คุณผู้ฟังที่รักคิดว่ายังไง ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้นะครับบอกว่าเอ็ดดี้เฉลยประชาธิปไตย ของใคร เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับมาจากอัษฎางค์ยมนาคซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระได้โพสต์ Facebook ของเอ็ดดี้อัษฎางค์ยมนาคโดยให้หัวข้อว่าประชาธิปไตยของใคร เริ่มต้นเนี่ยนะครับ อัษฎางค์หยิบเอาพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ขึ้นมาก่อน มีใจความว่าราษฎร ไม่ได้เลือกผู้แทนของตน เพราะรู้แน่ว่าเป็นคนดีสมควรจะเป็นผู้แทนด้วยประการทั้งปวง ฉะนี้เลยตามจริงเลือกบุคคลผู้นั้นผู้นี้เพราะมีผู้บอกให้เลือกหรือติดสินบนให้เลือกเท่านั้น นี่เป็นพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 อัษฎางค์บอกว่าไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่าเชื่อจริงๆว่าจนถึงยุคปัจจุบันแล้วเนี่ยทั้งประชาชนและก็สถานการณ์ทางการเมืองก็จะคงเป็นเช่นในพระราชดำรัสนี้นะครับ มีความพยายามของข้าราชการที่ได้รับทุนหลวงจากพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยไปศึกษายังต่างประเทศ หลังจากสำเร็จการศึกษาและก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองในยุโรป ก็เริ่มที่จะคิดเปลี่ยน หรือปฏิวัติระบอบการปกครองมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ซึ่งในทางเดียวกันเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 7 พระองค์ก็ทรงได้รับการศึกษาสมัยใหม่ด้วยเช่นเดียวกันและทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักบริหารหัวก้าวหน้าและฝักใฝ่ประชาธิปไตย ในรัชสมัยของรัชกาลที่ 6 นะครับได้เกิดกบฏรศ. 130 จากกลุ่มนายทหารหนุ่มกลุ่มแรกที่คิดก่อการปฏิวัติขึ้นมาแต่ก่อการไม่สำเร็จ และต่อมาก็มาสำเร็จด้วยคณะราษฎรในปี 2475 ซึ่งในส่วนขององค์พระมหากษัตริย์ทรงได้ตระหนักในพระราชหฤทัยดีมาตั้งแต่รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 และก็รัชกาลที่ 7 แล้ว ว่าการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั้นจะต้องพ้นสมัยไป จึงทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะพระราชทานรัฐธรรมนูญไทย มีการปกครองแบบประชาธิปไตย แต่ก็ทรงเห็นว่าราษฎรส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่มีความพร้อมกับการปกครองในระบอบใหม่นี้ จึงทรงเริ่มแบบค่อยเป็นค่อยไปด้วยการให้การศึกษากับประชาชน รวมทั้งฝึกหัดข้าราชการให้รู้จักการปกครองแบบประชาธิปไตยหลายๆวิธีด้วยกัน และวิธีที่เห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดเนี่ยก็คือการตั้งดุสิตธานีเป็นเมืองต้นแบบการปกครองในรูปแบบประชาธิปไตย แต่ในที่สุดครับ คณะราษฎรก็ก่อการปฏิวัติขึ้นมา ซึ่งเป็นเหมือนกับการชิงสุกก่อนห่าม ที่ส่งผลให้เกิดทั้งปัญหาการเมืองและก็ความขัดแย้งทางการเมืองเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้นะครับซึ่งเป็นไปตามพระราชดำรัสเมื่อ100 กว่าปีก่อนที่บอกว่า ประชาชนขาดความรู้ความเข้าใจอย่างท่องแท้ในเรื่องประชาธิปไตย จึงถูกนักการเมืองเนี่ยหลอกลวงชักจูงและติดสินบนทำให้ผิดวัตถุประสงค์ของประชาธิปไตย พระราชวินิจฉัยที่ว่าราษฎรยังไม่มีความพร้อมเพราะว่าขาดความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยนี้นะครับ จะเป็นอันตรายต่อประเทศชาติและประชาชนเพราะว่าจะมีเพียงแค่คนกลุ่มคนเล็กๆที่ได้รับการศึกษาสูงเท่านั้นเองที่พอจะเข้าใจการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และคนกลุ่มนี้สามารถหลอกลวงและชักจูงให้ทำผิดวัตถุประสงค์ของประชาธิปไตยที่แท้จริงได้ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นความจริงตามพระราชวินิจฉัยทุกประการนะครับ และยังคงวนเวียนเกิดขึ้นมาซ้ำซากหลอกหลอนคนไทยแล้วก็เมืองไทยมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับ นักการเมืองในยุคปัจจุบันเนี่ยประกาศว่าเราถูกปล้นประชาธิปไตย แต่เขาไม่พูดต่อนะครับ ไม่พูดต่อสักคำหนึ่งว่าประชาธิปไตยที่ว่านั่นเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยที่มีนักการเมืองเป็นใหญ่ใช่หรือไม่ใช่ รัฐบาลปัจจุบันมาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนและรัฐสภานะครับ มีสหประชาชาติและนานาชาติเนี่ยรับรองว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากครรลองประชาธิปไตยทุกประการ ดังนั้นกลุ่มคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามหรือว่าต่อต้านรัฐบาลจะเป็นฝ่ายประชาธิปไตยไปได้ยังไงล่ะครับ ตกลงประชาธิปไตยเนี่ยเป็นของใคร ตั้งคำถามเอาไว้กันแล้วกันนะครับ